มันติดลิขสิทธิ์
ฮะ
มันจะติดลิขสิทธิ์ อย่าฟ้าวเปิด นี่
เปิดหยัง
บอกอันผู้บ่าวไทยมากินปิ้งแบ้ดู
ปิดก่อน
มาเด้อ อ้ายกินปิ้งแบ้ ว่างี้เด้อ
บ่แม่นคนโสดเนาะ
นี่
อ้ายมาเด้อ
เฮาบอกบ่ได้
กินปิ้งแบ้นำอีหนู
เออ อันนี้ปิ้งแบ้แม่นบ่
แม่น
นี่ ชวนผู้บ่าวไทยมากินปิ้งแบ้ดู อายกล้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
มันบ่แจ้ง
โอ้ย
กล้องค่อยแจ้งเด้
กูว่าได้กล้องแจ้งกว่าอีก
อันนี้อิหยัง
ปิ้งหมู
อันนี้ปิ้งหมู
แม่น
น้ำจิ้มหวาน
น้ำจิ้มกะปิ
อันนี้ อันนั้นนี่คือว่าเปิด มีน้ำจิ้มหยังไง
มันบ่แซ่บ คนก็เลยบ่อยากเปิดนะ
น้ำขม
นี่ล่ะ
เพี้ย
ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้บ่แม่นตับบ่
ยัง
บ่
นี่ตัวนี้ตับ ตัวนี้เพี้ย
มันจะมีจักอย่างเนี่ย อันนี้อิหยัง
วางใส่แม่ก็ได้
อันนี้แจ่วตับ อันนี้แจ่วเพี้ย อันนี้แจ่วกะปิ
อันนี้เด้
อันนี้แจ่วขิง อันนั้นแจ่วบี
อ๋อ ขิง นี่ เขาให้มาสองแจ่วว่ะ
สามแจ่ว
สามแจ่ว
สามสี่
อันนี้แจ่วตับ
อันนี้แจ่วตับบ่นี่
อันนี้แจ่วขิง อันนี้แจ่วขม
เออ เออ ปิ้งแบ้ ถ้าประเทศไทยกินจังซี่ แบ้สิได้ขายในประเทศหลายอยู่ นี่ มากินคืออยู่ประเทศลาวนี่ เพิ่นสิมีร้านปิ้งแบ้ปิ้งงัว อันนี้ชุดละ 100 เนาะ
ปิ้งคนบ่มีบ่
ปิ้งคนมีบ่
มีเวียดนาม
ชวนผู้บ่าว ชวนผู้บ่าวไทยมากินปิ้งแบ้ดู ถ้าดังนี่สิแบ่งยอดให้
บ่
ฮะ
บ่
เอ้า บ่แล้ววะนี่แม่
กูอยากหยัดว่ะ
กูอยากสิได้เงินเจ้า
นี่ผู้สาวลาวกินปิ้งแบ้เด้อนี่ นี่
อยากสิได้เงินนำยอดวิวเนาะ
อยากได้เงินนำยอดวิว
แม่น
บ่แบ่งเด้
เอ้า
โอ้ย เอาอะ
บ่แบ่ง
เอา บ่แบ่งแล้วเนาะ เออ ชวนผู้บ่าวไทยว่ามากินปิ้งแบ้เบิ่งดู
ชวนมัน
บ่เป็น
ชวนบ่เป็น
แม่น
กินเป็นบ่นี่
เป็น
กินเป็นแต่ชวนบ่เป็น นี่
พ่อต้องเอาพอติกู
มากินอยู่นี่ล่ะ
ทั้งแซ่บทั้งนัว
บ่ยกแยนเนี่ย
เนี่ย ฟ้า ปิ้งแบ้เด้นี่ ย่างแพะ ขอบใจไอ้เพชร ไอ้เพชรอันรถหน้าด่าน เพิ่นซื้อมาฝาก
แม่นบ่
สองอัน เพิ่นซื้อปิ้งงัวมาหนึ่งนี่ หมูบ่ เออ ปิ้งหมู ซื้อปิ้งหมูมาหนึ่ง แล้วก็ปิ้งแบ้ ลาวก็บ่ถ่ากิน อาบน้ำออกมา ลาวก็ไปล้างรถแล้ว นี่แหละ มาลองซิมเบิ่งอยู่นี่ล่ะ อยู่ทางลาวนี่ล่ะ ปิ้งแบ้
หน่อยเดียวนึง
น้อยเดียว แซ่บอยู่เด้ล่ะ อัน
มันแซ่บแต่หน่อยเดียว กินพอดีคิดฮอด
บ่ ทางไทยเพิ่นบ่เคยกิน เพิ่นมีแต่ว่ามีกลิ่นเนี่ย แต่ว่ามากินมันก็บ่มีกลิ่นเด้ เพิ่นว่ามันสาบ คนบ่เคยกินนะ
มันบ่กุย
มันบ่กุยอะ
ผู้ใส่ทางผลนี่แหละ นี่ปลาขาวไอ้กิน
เออ เหม็นแท้ว่ะ
นี่ก็คือมัน
เนี่ย อันนี้แจ่วตับบ่เนี่ย
มันใหญ่เนาะ
แจ่วตับ
นี่แจ่วตับ
กินเนี่ย ผักอันนี้ ผักสะระแหน่
แจ่วตับเอาแบะนี่กิน
เครื่องเคียง นี่ผัก มี อันนี้มันคล้ายๆ ผักสะระแหน่ ประเทศไทยมันผักสะระแหน่บ่เนี่ย
หอมลาบ
หอมลาบ
ฮะ
หอมลาบ
หอมลาบ
แม่น
อยู่นี่เพิ่นเอิ้นหอมลาบ บ่เอิ้นสะระแหน่ นี่ เดี๋ยวกินโชว์กัน เอาไว้นำนี่เด้อ หอมลาบ
ก็เรียกว่าลาบ
อร่อยจ้า
อร่อยบ่ อ้ายว่าให้มาเป็นอันนางเอกช่องให้แหน่ เห็นบ่ เขาเป็นนางเอกช่อง เขาได้เงิน ชวนบ่เป็นบ่
อันนี้คนไทยเอ่ย
โอ้ย
นี่เด้อ
แพ้
ยุง
อันนี้หนัง หนังแพะ หนังแบ้บ้านเฮานี่ล่ะ เขาเจ้าสิมีร้านปิ้งแบ้เต็มเด้ อยู่นำลาวเนาะ
กินอยู่ร้านมัน
เออ มีร้านปิ้งแบ้ปิ้งหยังจังซี่
อยู่ไทยมีบ่ฮ้านปิ้งหมา
เน็ตบ่เสถียรว่าซั่น บ่มีเด้ อยู่ไทย อยู่ลาวมีบ่
โอ้ย อึดหยัง
อยู่ลาวมี
มี
อยู่ลาวมีร้านปิ้งหมานำบ่
มีทางไปตลาดสามัคคีไซ
อยู่ลาวออกกฎหมายฮักอัน อิหยังเกาะ คุ้มครองสุนัข แต่ว่าหมาเต็มบ้านเต็มเมือง
แต่ร้านมันหาเรื่อง
แต่ว่าอยู่ลาวนี่มีร้านปิ้งหมา มีร้านปิ้งแบ้ มีร้านปิ้งหมูปิ้งงัวแม่นบ่ นี่ ลอง มันบ่กุย คือเขาเจ้าว่าเด้ คนไทยบ่เคยกิน เขาเจ้าว่ามันกุย
แม่นบ่
เออ มันเหม็นสาบ แต่ว่ามากินแท้ๆ มันหอมเด้
เขาให้เรา บ่ให้มันกินเหล้ากินหยัง มันก็บ่คุย
บ่ เพิ่นเฮ็ดตัวประมาณบ่เกิน20โลเนาะแม่นบ่ตัวน้อยๆเบิ่ง
มันบ่แก่
เออเบิ่งกระดูกมันนี่กระดูกซี่โครงนี่
กำลังปลงประมาณนี้
เออ
เจ๊น้อยมาแล้ว
หน่อมัน
ตามลำแล้ว
นี่ลอง
ไลฟ์สดไลฟ์สดผู้บ่าวผู้สาวว้าว
เออโอ้ยโอ้ย
ไปไสคือโดนแท้อะบ่ว่างก็บ่ว่าง ไปปะ
กินปิ้ง
เป็นไงจ้ะเป็นไง
นี่
การจากหัวผมน้ำมันโค
อือ
มาไหมเป็นซีหน้า
เออ เจ๊ดาวพู้นน่ะ
เออ
เจ๊ดาวกำลังเฮ็ดเรือนใหม่
แซ่บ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 
แซ่บบ่
แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ลาวพี่เด้อ
เออเฝอติ
เฝอ
นี่
มาเด้อไอ้ฟ้า
<laughs> มาเด้อฟ้านี่เด้อ
พาไอ้ผมมาแหน่
ให้ผู้สาวเข้ากล้องก็บ่ชวนผู้บ่าวไทยเป็นเนาะ
แมน
พ่อเอ้ย
เออโทษ
เออโทษ
จะไปไส
คันมือก่อน
บอกดูมากินปิ้งแบ้เด้ออ้ายเด้อว่าจั่งนี้
ว่าจะคาเวียกบ่คันคาเวียกเมียวางสายเด้อ
โอ้บ่ได้การเลย
บ่ปากบ่เป็น
ปากบ่เป็น
ปากโบเป็นเลยปากโบเป็น
เออแสดงว่ามันก็บ่ได้เนาะของ
เออ
นี่แนวกินแลง
ยันแม่วางสายบ่
มาเด้อกินปิ้งแบ้ครับนี่
งามบ่เชิงเสื้อตัวไผให้จะ
อยู่ฝั่งลาวมื้อนี้
แก
ทีมงานซื้อมาฝาก
หน้าตามันยับ
เพื่อหน่อยเลยนะ
ขอบใจเด้อไอ้เพชรเด้อ
ตัว
แซ่บแซ่บไอ้เพชรเอ้ยปิ้งแด่ปิ้งหมู
เพิ่นให้ข้อยฟรีเพราะว่าเพิ่นเอ็ด
ไอ้เพชร
เจ้า
มาแต่อัน
ซื้อมาฝากอาบน้ำออกมาก็ได้กินพอดี
ถ้า
ของ
ขอบใจเด้อ
ซักแล้วมันก็ได้
ฟรีของฟรีมันดังแซ่บ
งามเนาะ ดีแล้วเนาะ
<laughs> บ่เห็นไอ้เพชรมากินนำจักเทื่อแหม
อืม
มื้อหน้ามาเด้อไอ้เพชรเด้อ
นั่ง
ไม่มีว่า
มันบ่เข้าแล้วน่ะอีน้อย
บ่ค่อย
ปัก
บ่ได้บ่ได้กุยคือจั่งอั่นความเชื่อเด้อ
เป็นไง
ปากข่อยก็มี
ความเชื่อของเราว่ามันเหม็นมันกุยนี่
ปากมันบ่มีสติกเลยเนาะโอ้คือ
มันมีสูตรมัน
บ่
ดีแท้ว่ะ
อืม
เพิ่นมีสูตรของ
มีสูตร
ตายแล้วตาม
มันบ่
อืม
สี่มือ
เออเออ
โอ้ยยานก็กินน้ำมากินนี่ก็
นี่ เนื้อแพะ
อย่าง
ถ้าทางประเทศไทยบ้านเรานี่ส่งเสริมให้กินแบ้จั่งซี้กินแพะ เออ คือกันล่ะกับเนื้อวัวบัดทีนี้
อืม
สิขายดีคือจั่งวัวนะ เพราะว่ามันก็แซ่บนะ เพิ่นก็เฮ็ดน้ำจิ้มสามอย่างเนาะ
อ่า
น้ำจิ้มเพี้ย น้ำจิ้มตับ
สี่อย่าง
น้ำจิ้มอิหยังนี่
กลัว
ขิง
ขิง
กะปิ
กะปิ อืม
ลืมไปบ่เป็นสีดาน
อืม
สีดานยังวะเฮ้ยยังกินกว่าเฮ้ย
เนี่ย ทีมงานสาย
เขากล้องแน่สาว
เลี้ยงแพะนี่เฮ็ดจั่งซี้เด้อครับเด้อ
ข่อย
เขาคอยชิมาอาบน้ำ
ทางไทย
เอาเกิบใครมาแน่
แซ่บกว่าเพิ่นอยู่เดะ
อยู่นะอยู่อันเฟซเอออยู่อัน Facebook เด้
เกิบเกิบ
นี่
เอออยู่แม่นหยัง
เกิบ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 
อันนี้
เกิบ เกิบ
น้ำจิ้มอิหยังนี่
เกิบ
นี่
ตับตับตับ
ตับ ครับ อันนี้คือสะระแหน่ คือสะระแหน่อยู่ไทย แต่ว่าเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ
หอมแต่ว่า
หอมลาบ
หอมลาบ
อยู่ห้องบ่
เออแต่ว่า
อันนี้เพิ่นเอิ้นหอมลาบบ่แม่นสะระแหน่เดะ ใบคือกัน กิน
ข่อยกินบ่ได้บัดนี้โอ้
ขอบคุณเจ้าภาพ ไอ้เพชร
ไอเพชรคนรอ
อืม ปิ้งหมูกับปิ้งแบ้
รอบ่พอเซ็กซี่อีก อืม
อืม บ่มากินนำ โทรเอิ้นก็ว่าล้างรถอยู่ จักหน่อยก็สิเข้าไปนอนคือกัน กินข้าวแล้ว
ให้มันกัดเลย
ขอบใจเด้อไอ้เพชรเด้อ เจอกันใหม่ EP หน้า โดนๆได้
คือสิแม่นจวนเนาะจ้ะกัดเลยกัดเลย
มามัน ไลฟ์สดเทื่อหนึ่งครับ บอกผู้สาวให้ชวนผู้บ่าวไทยก็ว่าเว้าบ่เป็น
<laughs>
แซ่บบ่
แล้ว
อืม บอกผู้บ่าวไทยดู กินอันปิ้งอิหยังน่ะ
ปิ้ง
หมู
ปิ้งหมู
ปิ้งหมูกับปิ้งแบ้
แม่น
หมูจริงแน่
เออชวน โอ
อืม้
ยเนาะ
<laughs> อย่ามาส่งมาหา
เขาอาย
อืม ให้เจ๊ดาวชวนเนาะ
อืม
พู้น
มาเด้อไผได้มาทางอันน่ะวงเวียนไดโนเสาร์
เออ
มีก๋วยเตี๋ยวพร้อม
มีก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่
แม่น
อันนี้
แล้วก็มีหมูกระทะพร้อม
เออ
แล้วก็มีฮอยจูบพร้อม
กินบ่
<laughs>
แซ่บๆเนี่ยใครได้มาฟังนี่บ่ผิดหวังแน่นอน
มาบ่ อืม
บริการดีดีแหมมาเด้อฟังนั่น
อืม ปิ้งแบ้
พี่น้องเรา มากินปิ้งแบบฝั่งลาว
ลองเบิ่งดูมันสิกุยบ่ว่าติ
อืม
มันบ่กุยดอก
บ่ขุยมีแต่หอม
อืม
เขาเวลาเขาประหารมันน่ะสิมีเหล้าขาวให้เพิ่นกิน <chuckles> ดับกลิ่นคาวเพิ่น
เอ้ามันกินอยู่บ่
กินบ่กินบ่แม่นว่าสิอันนั้นเขางาปากแล้วเขาบังคับให้กินอะนะเพื่อล้างสารในร่างกายมัน
เอา อ๋อ
สารกุยมัน
อืม อืม
เวลาเขามัดมือมัดตีนเขาสิเอาเหล้าขาว
อืม
ให้จักจอกหนึ่ง เงียบกริบเลยบ่มีกลิ่นเลย
มันสิมีสูตร มันสิมีสูตร
ก่อนน้องสิรู้นี่อ้ายเลาเป็นกุ๊ก
อืม
ไอ้หัดเนี่ยเลาเป็นกุ๊กเด้อ
เออ
เก่งๆเฮ็ดกินก็แซ่บอีกไอ้หัดน่ะ เราเฮ็ดอยู่เวียงจันทน์โอ้ได้หลายปีโอ้
อืม
5-6 ปีพู้น ตอนนั้นน้องยังเรียนอยู่
เออ
แล้วหลังจากนั้นเรามาเฮ็ดกินอยู่เรือนโอ้ยยอมรับแซ่บ บ่มีกินเลยเราเฮ็ดให้กิน
แฟนมิตรซ้ำนี่
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่อยู่นั่น
โครง
เนี่ย
โครงบ่
ทางนี้บ่
โครงกระดูกข้าง
โครงกระดูกข้าง
มันบ่
ซี่โครง
อืม
ซี่โครงแบ้
ขามันน้อยกว่าขาผู้ชายนะเพราะว่าใหญ่
นี่
เออสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แล้วก็แบบ
ไอ้หัดน่ะจบเฮ็ดกินแล้วเป็นกุกสุดกระปุกเลย
แบบว่า เป็นแล้วๆนะ แบบบ่แข็ง
แซ่บอยู่
เป็นแบบตัวเดียวแบบ
บ้านเราจั่งซี้เด้อครับ
ยึงๆหั้นนะ
ข้อยก็เฮ็ดเพิ่นยื่นมื้อนั้น
มีร้าน ปิ้งแพะจั่งซี้คือเพิ่นนี่
อุ้ย มันก็แบบอึ้งยึงๆมันนี่โอ๊ย
ส่งเสริมการบริโภคแพะในประเทศ ราคาสิได้ ดีดี บ้านเพิ่นนี่ ยามมื้อแลงนี่เต็มเลยเดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสจะพาไปเบิ่งร้าน ปิ้งแบ้ ปิ้งหมูปิ้งวัวเนาะ แต่มื้อนี้อ้ายชายเพิ่นซื้อมาฝาก อาบน้ำออกมาเพิ่นโทรมาหนีไปแล้ว มื้อหน้าจะพาไปเบิ่ง
อืม
ซื้อมาฝากสองอย่างขอบใจเด้ออ้ายชายเอ้ยนี่
มื้อหน้าสิติดต่อผู้สาวงามๆให้
<laughs>
หยอกๆ
เนี่ย
กินข้าวกับหยังเด้ผู้สาวนี่คืองามออมล่อมแอมแลมอยู่เนาะ
อืม
เขาก็กลัว
โอ้
<laughs>
จบเลยชีวิตเจ้าบ่มีกับเขา
เออ
<laughs>
<laughs> กินข้าวกับผัวว่าซั่นโอ้ อ้อทนายจ้ะ กำลังสิได้เกิด
อืม
คุมกำเนิดด้วยกินข้าวกับผัว
วาสนาไผน้อ
วาสนาพ่อวัดเล่น
เจอกัน EP หน้าครับมื้อนี้มา พามาเบิ่งปิ้งแบ้บ่เหม็นบ่กุยอย่างที่ เพิ่นบอก
พ่อเจ้าลองเสื้อไผเมื่อกี้นี่
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
เจ้าลองเสื้อไผเมื่อกี้เสื้อสีเขียว
เนี่ย ลองเบิ่งแล้วครับเนี่ย แฮนเลยเนี่ย
เฮ้ยแม่บ่ได้ซื้อกางเกงสีนี้ให้พ่อสักหน่อย
อืม
ผิดคน
เอาแล้ว ลุยกันแล้วทางนี้
เอ้าพ่อเอาไปตอนใดไหนเบิ่งดูดิ
จบไลฟ์สดกันแล้วเขาเจ้าจะนำกันแล้ว จบจั่งใดน้อบัดทีนี้
เออ แล้วก็เสื้อมีทุ่งสาดหั่นแม่นบ่ พอไปนำซะบ่
มันอยู่นี่ พ่อบ่ได้เอาไป
บ่ เสื้อทุ่งสาดหั่นนะ ทุ่งสาดลาวหั่นนะ
แต่อยู่นำแม่
เออ ยากเสื้อยากผ้ากันแล้วเด้อ บัดทีนี้สิได้ปิดไลฟ์สดกันเด้อเดี๋ยว <laughs> ผู้ผัวเอาส่งไป ผู้เมียยาก หาหม่องปิดก็บ่พ้อพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ เอ้า
เดี๋ยวฝากชื่อให้ผู้นั้นชื่อให้ผู้นี้เลยจำบ่ได้
แม่
จักสิว่าจั่งใด
นุ่งสบายบ่
ได้เลยสุด เอาเข้าไปเบิ่ง ไปติดตาม
ฮะ นุ่งสบายบ่ ตกลงพอนุ่งสีใดนั่น ส่งแม่สีดำ